แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เลือผักอีโปะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปซื้อคือสุกันจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะมื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ก้อยหอยเชอรี่จ้ะพี่น้องจ้ะหอยจ้ะหอยแบบยั่วๆเลยจ้ะอุ้ยมีตั้งแต่บักหัวใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องคนสาวปลาสิเอาขึ้นให้เบิ่ง หอยเชอรี่ อียาหอมเอามาให้ อืมหัวบักใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม อืม เริ่มแซ่บอีกแล้ว ยาหอมเอามาให้แบบ สิพูดสองโลไปแล้วพี่น้อง ป้าใส่บักลูกโดดมาแบบหลายเห็นบ่มื้อนั้น มุกน้ำใหม่เฮ็ดเส้นเจ้าของพี่น้องโอ้ยคือมีตอน บักหน้าพร้อม เอาบ่ นี่ เบิ่งตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ตัดเครื่องผ่าเครื่องไว้ได้นี่จ้ะ ป้าพี่น้องแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม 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 น้ำพริกมาพริก หอมสะระแหน่ ด้วยผักอีโปะ ใส่บักลูกโดดใหญ่เลย ออกหวานๆเลยพี่น้อง มันเริ่มแก่แล้ว เหมือนมาเป็นช่วง ก้อยหอยหรือก้อยหอมหรือก้อยบักนาวพี่น้อง บักนาวก็หลาย มะระขี้นกเยอะๆจ้ะ อืม จำจำบักขอใหญ่ หอมแซ่บหลาย อืม เป็นเบา อืม ปานวาซาบิ อ่า ก้อยหอย แซ่บเลยพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็แซ่บพอยังหมดที่ดินย่านมาจากสวรรค์นี่เพิ่นขึ้นมากินน้ำเพิ่นล่ะจ้ะ ขอบพระคุณย่าหอมหลายๆเด้อจ้ะฝากมาหอยแบบแกะมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องพี่พูดสองโลพุ่นล่ะจ้ะถุงบักข้าวอีหยังเลยจ้ะเพิ่นพี่น้อง เนาะเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะบ่หลายโพด เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะจ้า กับสวัสดีจ้า